เจ้าสบายดีมาพบพ้อกับข้าพเจ้าอีกแล้วสำหรับมื้อนี้ตัวข้าพเจ้าเองตื่นขึ้นมาก็บ่ฮู้สิมีแนวกินอิหยังข้าพเจ้าก็เลยสิพาท่านผู้ชมไปกินข้าวหรือว่าเฮ็ดแนวกินมื้อนี้มีหยังกินแหน่ตามข้าพเจ้ามาเลย
เข้าไปเบิ่งได้เดี๋ยวจะเอาเพชรเจ้า
และแล้วเราก็มาพบพ้อของแนวกินของบ้านนอกของเรานั่นก็คือผักหนามนั่นเองจากสอบจากอ่า
เอามาจากสปปลาวนะ
จากอุบลราชธานีเนาะบ้านเม็กใหญ่เดชอุดมนั่นเองข้าพเจ้าสิเฮ็ดแกงผักหนามมีผู้ใดเคยกินแหน่บ่เพราะว่าสำหรับตอนนี้ที่อยู่ในกรุงเทพเราก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดมีหยังกินได้เราก็ต้องกินตามเท่าที่มีเราสิมาแกงมาเบิ่งได้เลย โดยและแล้วเราก็กะเกียมผักหนามได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเรากะเกียมผักหนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาเบิ่งเครื่องปรุงมีส่วนผสมหยังแหน่ในการวิธีเอาตัวรอดในช่วงวิกฤตของโควิดนั่นเอง โดยในเครื่องผสมก็จะมีหมากเผ็ด มีหอมแดง มีข้าว ข้าวเบื่อเนาะ ข้าว ข้าวเบื่อก็คือข้าวหมานั่นเอง แล้วก็กะปิ ที่ใส่กะปินี่เนื่องจากอ่ามีบางท่านที่สิกินนำนี่บ่กินปลาแดกเนาะเราก็เลยต้องเอากะปิใส่เพื่อให้มันเป็นรสชาติ และมีกลิ่นคล้ายๆกับอ่าปลาแดก ปลาแดกก็คือปลาร้านั่นเองเนาะ โดยหลังจากนั้นเราก็มาค้างน้ำเพื่อที่จะมาอ่าให้มันเดือดเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมีอ่ามามาอ่านำปรุงแต่งกับอ่าเครื่องแกงของเราเลย ตอนนี้เราก็ต้องรอท่าไปก่อนบึดหนึ่งซำซาน้ำมันร้อนและน้ำมันเดือดเราจะได้มาแกงกัน แต่ก่อนที่จะแกงนั้นเราตามข้าพเจ้ามาเลย ส่วนผสม พริก หอมหัวแดง กะปิ ข้าวเบื่อ ผสมกันเข้าไปเลยแล้วก็จะตำโขลกเอานะครับผม นี่นะครับวิธีโขลกก็สับตำไปเรื่อยๆเลย ตามที่เราต้องการก็คือเพื่อที่จะให้ข้าวเบื่อนี่มันแหลก คำว่าแหลกก็คือแบบมัน มันแบบจั่งใดอะ ภาษาลาวเอิ้นว่าแหลก ภาษาไทยน่าจะประมาณคลุกเคล้าเข้ากันนั่นแหละเนาะ แบบนี้เลย วิธีการเอาตัวรอดจากในช่วงวิกฤตของโควิดนี่เอง หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำนี่ไปเติม หลังจากเติมแล้วเราก็คลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้เลย อืมหอมแฮงขนาดเลย หอมหอม หอมหอมหอมแฮง โดยส่วนผสมก็ใส่เกลือลงไปโลด ใส่หลายก็บ่ได้ย้านมันเค็ม โดยและที่สิ่งขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือปลาย่าง ปลาย่าง ปลาย่าง ปลาย่างใส่แกงไปนำ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักหนามลงไป และที่ขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือปลาย่างที่เรากะเตรียมเอาไว้ เราเทลงไปเลย ปลาย่างใส่ลงไปแบบนี้เลย หอมแฮงขนาดเลย หอมหอม หลังจากนั้นเราก็มาใส่เครื่องปรุงที่เรากะเตรียมเอาไว้ที่เราผสมเอาไว้แล้วก็เทลงไปแบบนี้เลย อุ้ยหอมแฮงขนาดเลย หอมหอม เรื่องความหอมเดี๋ยวบ่ให้เว้าเดี๋ยวเราก็เอามาที่ทิ่มไว้แบบนี้ประมาณให้มันระอุระอบ ให้มันร้อนแล้วมันเดือดแล้วก็กะมันสุกแล้วเราก็จะกลับปรุงกินได้เลย เรามาเพิ่มความหอมนั่นก็คือต้นหอมหรือผักบั่วนั่นเองบ้านข้อยเอิ้นผักบั่ว แล้วบ้านเจ้าได้เอิ้นผักหยัง โยนลงไปเลยผักบั่ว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  หอมหอมหอมแฮงขนาดเลย เป็นตาแซ่บขนาดท่านผู้ชม และท่านผู้ชมอยากกินบ่คันอยากก็อย่าลืม ลองไปเฮ็ดตามสูตรนี้เลยแบบง่ายๆนั่นเองแบบอ่าบ้านๆ แบบบ้านนอกของเราแบบง่ายๆเลย วิธีแบบนี้ และแล้วเราก็แกงเป็นเซต เซตเป็นที่เรียบร้อยเราจะมาชิมเบิ่งก่อนว่ารสชาติเป็นแนวใด แซ่บฮอดลูกอยู่ในท้องพุ่นลูกอยู่ในท้องก็บอกว่าแซ่บหลายพุ่นว่า สุดยอดเลย ขอบอก จังซี่เลย เฮามาใส่ถ้วยกัน แล้วก็ไปกินกันว่าสิเป็นแนวใดนั้น แล้วก็มีหมู่คู่ที่สิกินพร้อมกัน แล้วก็โอ้ลมไปพร้อม อย่างแน่นอน เป็นจั่งใดท่านผู้ชมหน้าตา แกงออกมาแล้วเป็นตาแซ่บและน่ากินบ่ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม วิธีง่ายๆที่เอาตัวรอดในจากช่วงวิกฤตนั่นเองเนาะ เจ้าสบายดีมาพบๆกันอีกแล้วกับข้าพเจ้าบินอ่อนจันทร์จากหนุ่มแขวงคำม่วนเมืองหินบูนนั่นเองเนาะและมื้อนี้ก็ตามเช่นเคยข้าพเจ้าก็จะพาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและหมู่เพื่อนที่กำลังติดตามชมในตอนนี้ มาพบๆกันอย่างแน่นอนนี่ วิธีวิกฤตเอาตอนเอาตอนเอาวิธีวิธีเอาตัวรอดในช่วงวิกฤตเนาะมีหยังเราก็กินไปมีหยังเราก็ตกแต่งกันไปอันนี้ก็คือของฝากจากอุบลราชธานีข้าพเจ้ามาปรุงแต่งเนาะ นี่เลยมาชิม แซ่บอย่างแน่นอนกินแล้วท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน ลองไปเฮ็ดเบิ่งว่าสูตรนี้แซ่บอีหลีผักกูดผักหนามก็ได้ หรือจะเป็นผักอื่นๆก็ได้แกงใส่ปลาย่างของแซ่บบ้านเฮานั่นเองกินแบบบ้านๆอยู่ในกรุงเทพเฮาก็กินได้บ่ต้องอายไผอันนี้คือของแซ่บบ้านนอกเฮาอย่างแน่นอนเอามากินน้ำเดียว
โอ้ยไปฟ้องก่อน
กินไปบ่นไปครับ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บหลายแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บแซ่บ
ครับผมสามไม้นะ สามไม้ก็หกสิบห้าบาท
หิวข้าวมากเลยครับ
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเปรี้ยวนิดหน่อยเนาะ ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะ
และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและกินข้าวหรือยังคันบ่ทันได้กินข้าวกะอย่าลืม หาข้าวหาน้ำกินเด้อด้วยความฮักและความปรารถนาดีจากข้าพเจ้าบินออนจันทร์ จากหนุ่มแขวงคำม่วนเมืองหินบูนนั่นเองเนาะ เพราะอย่างไรบ่ได้ตอนที่เรากินข้าวไปก่อน
กลับบ้านแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บแท้ ของกินบ้านนอกเฮาท่านผู้ชม ของกินบ้านนอกเฮา อร่อยกว่าพิซซ่าซะอีก อร่อยมาก แซ่บหลาย อร่อยอร่อย แซ่บ
ไม้
แซ่บทั้งเผ็ดเลย
เอาสามไม้ คนเดินในเตามา
อร่อยอร่อย
แซ่บหลาย
เอาถุงไหนเนาะถุง
หิวแห้งเบิ่งมันข้าวคำจังแนว หิวแห้ง แซ่บแซ่บ เรื่องความแซ่บบ่ให้เว้า
เก้า
บ่บ่ให้เว้าเลยเพราะว่าเฮ็ดเองกินเอง
เหรอ ขายดีนะ ขายอะไร ข้าวแกง ช่วงนี้สบายไปหน่อยนะ ขายได้ดีหน่อย สาม ครับ
อืมแซ่บอีหลีท่านผู้ชม กินไปบ่นไปกับรู้สึกอิ่มหลายตอนนี้กับรู้สึกอิ่มแฮง และตอนท้ายคลิปนี้และตอนสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมท่านผู้ชมที่กำลังติดตามชมในตอนนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ในใต้กระดิ่งนี้ในจุดสีแดงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าจะได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยที่ขาดบ่ได้ก็ต้องขอขอบใจ น้องสะใภ้นางสาวบัวพาธานีราชจากอุบลราชธานี บ้านเม็กใหญ่ที่ฝากของดีๆที่มาให้กินบ่ว่าจะเป็นผักหนาม และก็ปลาย่างที่มาประทังชีวิต และที่ขาดบ่ได้เลยก็ต้องขอขอบใจฮ้านเอื้อยจิน ที่ตลาดเพชรพลอยที่อนุญาตให้เฮ็ดกับข้าวกิน และก็มีความรู้สึกดีใจหลายที่เพิ่นมีความเมตตาให้กับข้าพเจ้า และตอนนี้ที่ขาดบ่ได้เลยก็ต้องขอขอบมุขขอบใจท่านผู้ชมที่กำลังติดตามชมและรับเบิ่งตอน ตอนนี้และเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้า และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอ อ่าฝากไปถึงท่านที่กำลังติดตามชมในตอนนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายด้วยตัวของท่านเอง ด้วยความรักและความปรารถนาดีจากข้าพเจ้าบินออนจันทร์จากหนุ่ม แขวงคำม่วนเมืองหินบูนนั่นเอง เจ้าสบายดี แล้วมาพบกันในคลิปต่อๆไปโดยสบายดี
สบายดีความ